โอ้โห จิ้มหน่อย มีชื่อร้านไหม
ไม่มี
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 เต็มหน้าคุณเลยไม่มี
เมื่อก่อนไม่มีไอ้
โอเคโอเค
แล้วเมื่อก่อนมีที่ไหนแล้ว
มีเมื่อก่อนก็มีนะ
เมื่อก่อนเมื่อไหร่ฮะ
ขนมเบื้อง รสชาติมัน fulfill นะ
เดี๋ยวให้เป้ชิมแล้วกันว่ามันเป็นยังไง
อยากได้ข้าวสวยไข่เจียวอะไรเงี้ยไม่ได้อยากได้เหล้าอ่ะ กับแก้มของแท้หนังกบทอด ดี สวัสดีครับกุ๊กขี้เมาวันนี้มาบุกตลาดพลู1วันนะครับแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาตลาดพลูนะก็ต้องมีคนนำทางซะหน่อยเป็นลุงขี้เมา1คนให้ทายว่าคือใครตอนนี้เขาดกรออยู่ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปหาเขาเลยไหม ไปเลยครับไป นี่ก็คือคนนำทางของเราวันนี้ก็คือพี่จูนครับผมโอ้โห
ครับผม สวัสดีครับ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 ไม่รู้จะได้เฮียอะไรบ้างนะครับเนี่ยวันนี้
หรือ เฮ้ยผมมาถึงก็หยาบคายเลยคุณนี่ช่องเด็กดู
โอ้เด็กที่ไหนฮะเด็กที่ไหนเด็กตามรัชโยธินอะไรพวกนี้ไม่เอานะ
เอาไงเอา ผมเหม็นเหล้ามากเลยเหม็นเหล้ามากเลย ตั้งแต่ฝ่ายเลยเหรอลุง
กลิ่นมึงก็ไม่ใช่ย่อยหนา
เพิ่งอาบน้ำ
อ๋อไม่กินปาก
นี่คุณอ่ะ
กินปากเนี่ย
เป็นมาแล้ว
อ๋อครับผม
ไม่จะบอกว่าที่วันนี้ต้องเป็นพี่จูนนะพี่จูนก็คือคนที่เรารู้จักกันดีนะครับก็คือ
ครับ ครับ ครับ
Easy จูนช่องแล้วก็พลภาคการ์ตูนมากมาย
ครับผม
ประวัติไม่คุยแล้วถ้า
ไม่ต้องคุยอย่าไปคุยอย่าไปคุย
ไป search เอาเองต้องเป็นพี่จูนเพราะว่าพี่จูนเนี่ยโตแถวนี้ใช่ไหมบ้านอยู่แถวนี้
ใช่ฮะ บ้านอยู่แถวนี้เลยตรงนี้ไปหน่อย
พี่จูนอยู่ที่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
โอ้ตั้งแต่เกิด
จริงเหรอก็คือเห็นความเปลี่ยนแปลงมาตลอด
ใช่
แล้วก็รู้ร้านเด็ดร้านดัง
คือร้านเด็ดร้านดังเนี่ยมันก็มีอยู่แต่ว่าคือวันนี้เราจะคุยกันว่าไอ้ร้านไหนไม่ค่อยมีคนกินไม่ใช่
วันนี้ผมโทรหาพี่จูนว่าร้านเด็ดร้านดังดังแล้วไม่เอา เอาร้านที่อร่อยแล้วก็ยังไม่ดัง
ดังแล้วไม่เอา ใช่
ถือว่าช่วยเขาไปในตัว
ถูกต้อง
พี่จูนก็จะเป็นพาผมไปเพราะว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรแถวนี้
ได้ ใช่เดี๋ยว
ไหวไหมเนี่ย
ไม่ค่อยไหวแล้ว
กลิ่นเหล้าหึงเลย <laughs> มาถึงร้านแรกใช่ไหม
ครับผม
ปิด
ติดก็ทำฟุตบาท
<laughs> กูเคยทำไมกูรู้สึกว่าพุธนี้ไม่จบเร็วมากไม่รู้อะ
ร้านแรกผ่านไป มันจะไม่ได้จริงๆอ่ะ
แต่ร้านเนี้ยผมเคยเห็นในทีวีนะที่เป็นแบบเจ๊สวยๆเห็นว่าใช่เลย
เหรอ เดี๋ยวหลบหน่อย
หลบก่อนแล้วเขาก็จะปั้นสดๆ
ใช่
แล้วก็วันหนึ่งอะทำจำกัดต้องจองอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ใช่ ไม่ต้องขนาดนั้นนะ
เหรอ
พี่ได้ตลอดนะ
เอานี่เขาพี่
ได้อะไร
ได้เจ๊เหรอ
ได้กินไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมก็กระทืบ
ตกใจเดี๋ยวหัวก็ต่อยอ๋อคือร้านแรกปิดไปก่อน
ไอ้เวร ร้านแรกปิดแล้ว
มีข้ออ้างอยู่ทำถนน
ครับนี่ไม่ได้ทำทุกถนนทำฟุตบาท
สมุทรบาท
ครับผม
ว่าข้ามไปดื่มเลยไปร้านสุดท้ายเลยไป
ไม่คือกันบ้านเขาก็ไม่ทำนะเอาร้านสองยังมีนะ
อ่ะ ไป
ร้านสอง
กุยช่ายมานี่ต้องกินกุยช่าย
เฮ้ยไอ้หนุ่มผมยาวบอกเฮ้ยนี่คุณไอ้หนุ่มผมยาวปะเนี่ยเฮ้ยหนุ่มผมยาวเว้ย
อะไรของมึงอ่ะ
อันนั้นขายกุ้ยช่ายนี่ขายอะไรบุหรี่วะบุหรี่แบ่งวะ <laughs> เฮ้ยร้านที่สองไม่ปิดครับ
ไม่ปิดครับ
ชื่อร้านอะไรครับนี่
ชื่อกุ้ยช่ายแป้นสีค่ะ
กุ้ยช่ายแป้นสี
ค่ะอยู่เทิดไทยซอย 18 นะคะ กลางซอย
อ้าว
ถ้า
ไม่
มีอะไรสั่งจองนะคะ
เฮ้ยจบเลยให้ไมค์ป้าดีกว่า
ป้าดีกว่าไม่ต้องละ
ป้า
เดี๋ยว
0870784432
อยู่เป็นนะ ป้าสวัสดีครับผมอันนี้ชื่อร้านแป้นสีตลาดพลูนะ
สวัสดีค่ะชื่อ แป้นสีตลาดพลูค่ะ
อันนี้ทำสดทุกวันทำสดใหม่
ที่นี่ทำสดทุกวันคือที่นี่เราจะจุดเด่นก็คือเราเอาข้าวสารเนี่ยกำลังแช่ข้าวอยู่เลย แช่ข้าวแล้วก็เอาข้าวเนี่ยมาโม่
ครับ
แล้วก็ถึงมาทำกรรมวิธีมาทำเป็นแป้งกุ้ยช่ายค่ะ ที่นี่เขาถึงเรียกว่าแป้งสด
อ๋อ
บางคนก็เรียกว่าแป้งโม่
มีแบบทอดด้วยไหมครับป้าไหนๆมาแล้วเอาทอดชุดหนึ่ง
มี ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็แบบนึ่งชุดหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
กินเลยไหมหน้าร้านเลยไหม
ได้เลยค่ะ
feel แบบ street food ไหมบอกได้เลยครับ
ถ้าลูกค้าเนี่ยค่ะ แบบต้องการอะไรล่วงหน้านะคะ สามารถสั่งจองได้ 0870784432 ค่ะ
ครับ
โทรสั่งจองได้เลยนะคะแล้วก็นี่ค่ะ
โอเคครับโหป้า tie-in เก่งมาก <laughs> โอเคครับ
<laughs> ยังมีอ่างห่อกล้วยค่ะนี่ค่ะ
อันนี้คือขนมมงคลนะ
อันนี้เป็นขนมมงคลค่ะ แล้วก็ยังมีบ้าจ่างนะคะ แล้วก็มีขนมเข่งขนมเทียน
กินมะจ่างมาก
มีขนมจีบ แล้วก็ยังมีหัวไชเท้า มีผักเผือกหัวไชเท้า
เอาเป็นว่าครบทุกรูปแบบมีหมด
ใช่ค่ะ มี แล้วก็ยังมีปั้นขิดไส้ปลาด้วยค่ะป้าขายไม่แพง 25 บาท
แล้วเป็น ปันเขียวใจป่าโอ้โหตายแล้วนี่ร้านชำปะเนี่ย
บอกเลยว่ากุ้ยช่ายอร่อยมาก
โอเคครับผมสั่งได้เลยไหมตอนนี้
สั่งได้เลยฮะ
ขอกุ้ยช่ายธรรมดาหนึ่งกุ้ยช่ายทอดหนึ่งบะจ่างหนึ่ง
ค่ะ และขนมจีบล่ะคะของ
ขนมจีบได้ครับขนมจีบหนึ่งก็ได้ครับอ่ะไหนๆซื้อแล้วแต่เดี๋ยวชิมปุ๊บฝากคุณป้าไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวเดินกลับมาเอาแต่เดี๋ยวจะชิมหน้าร้านรอบหนึ่ง
ขนมจีบด้วยเลยค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยว ยินดีเลย
ได้ครับโอ้ยมาครับชิมกันตรงนี้เลย
จัดไป
เพราะว่าป้าเขานึ่งสดๆนะราดนี้เลยอ่ะราดเลยนะ
สุดยอด จัดเลย
ไม่ไรหรอกเดี๋ยวเราไปกินกันต่อนะราดเลยนะหมับเขาให้โอ้โห
คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะกุยช่ายที่ตลาดพลูเนี่ย
มันมีหลากหลาย
มัน จะคล้ายๆกันแต่มันจะแตกต่างกันไอ้ตรง
เทียมเจียว
ไอ้เอาอะไรอ่ะ ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
มันเลอะมันเลอะมันเลอะ
มือมาให้สั่นเหรอ
เออไงน่ะอ่ะ
ฮะ มันจะแตกต่างกันตรงซีอิ๊ว เห็นนะ
ไปครับโอ้โห ไม่ธรรมดานะเพราะว่าเราตัดลำบากนะเราชิมไปเลยคำหนึ่ง
ตอน
กุ้ยช่ายแม่สีครับ แป้งเขาหอมจริงผมบอกก่อนนะว่าไส้ก็แบบไม่ได้แบบทะลักอะไรเยอะแยะนะแต่ความเป็นแป้งเขาอะแป้งเขาแบบหอมแล้วก็ไม่ได้หนามาก
แต่พี่ชอบคือซีอิ๊วที่เขาทำ
ซีอิ๊วใช่ไหม
มันจะแตกต่างจากร้านอื่นๆบางทีอ่ะตัวกุ้ยช่ายดีนะแต่ซีอิ๊วแย่มันก็ไปไม่ได้นะ
แต่ที่นี่คือซีอิ๊วก็หอมรสชาติกลางๆเดี๋ยวเราชิมแบบทอดไหมเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจอันนี้ คุณป้าแนะนำเฉยๆขนมจีบอร่อยเฉยแล้วมันเป็นแบบสูตรแบบโบราณนะไม่ใช่ขนมจีบเหมือนให้เรากินตามแบบร้านภัตตาคารอ่ะพี่ลอง
อ้าวทำไมกลัว
<laughs> ลองนะลอง
ใส่น้ำเทียมได้ไหมลูก
ไม่ต้องครับเรียมพอแล้วครับเรียมไม่ต้องครับ
กระเทียมไม่ต้องอันนี้ค่ะ
โบราณโบราณหน่อยนะหอมแล้วก็แบบเนื้อหมู
นี่เดี๋ยวป้าจะ
จะหอม
ไม่ได้แบบเยอะมากอะไรนู้ขนาดนั้นนะแต่แบบอร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อยว่ะเป็นรสชาติที่แบบ
อืม
คุณจะหากินตามภัตตาคารไม่ได้มันเป็นขนมจีบแบบสมัยเก่าอ่ะสั่งกุ้ยช่ายทอดนะครับผมคุณป้าจัดขนมผักกาดให้ครับไม่ธรรมดาผมบอกเลยนี่ผัดกันสดๆร้อนๆตรงนี้เลยนะมาลองดูครับ
หัวไชเท้าจุกๆเลยค่ะคุณขานี่
นี่
แป้ง
ค่ะ
ครับครับครับ
น้อยๆอ่ะครับมา
นี่ค่ะเอา
ครับมาขอบคุณครับ
พี่จูน ชิมคนละคำ
โอ้โห ร้อนๆเลยนะ
ค่ะเนี่ยตะเกียบคู่เลยค่ะ
ตะเกียบคู่
ตะเกียบคู่เลย
ไม่เป็นไรช้อนมีป้า
มี
คือรสชาติเนี้ยคุณคิดถึงอ่ะมันจะไม่เหมือนที่เราไปกินของเชฟป้อมอะไรอย่างงี้นะมันมีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์ถือว่าแบบรสชาติที่คิดถึงนะเด็กๆก็กินอย่างเงี้ยนะแบบ
แล้วก็ราดน้ำส้มหน่อย
มันไม่ได้เวอร์วังอะไรนะแต่ว่ามันอร่อยนะ
โอ้ไม่แล้วคุณป้าพูดเล่นครับพูดเล่น
ไม่เอาครับ
มีนะคะป้าต้องให้ลูกค้าน้ำส้ม
อย่าทักเยอะเดี๋ยวมาทั้งร้านตอนนี้ <laughs> โอ้โหนี่กุ้ยช่ายทอดสดๆเลยนะพี่จูนน่ะลอง
ขูดได้ยินเสียง
นี่ไม่ได้ยินหรอก
ครับไอ้ใหม่ไม่ดีอะทีก
<laughs> นี่อ่ะนี่จิ้มหน่อยปั๊บ
ระโถ
อร่อยมาก
อืม
ต้องลอง
หนูจิ้มด้วยลูกต้องจิ้มด้วย
อร่อยเลยอ่ะดีมากพี่จูนร้านแรกของตลาดพลู
ผ่าน
ผ่านครับมา
ขอบพระคุณค่ะ
เอาลุยต่อป้าผลมากเช็คบิลเลยครับป้าเท่าไหร่ครับทั้งหมด
โอ้ กราบขอบค่ะ
นี่นะครับด้วยความตั้งใจคุณป้านะครับผมจ่ายไปได้400นะครับเพื่อคุณป้า
ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้
ให้เด็กแถวนี้เด็กแถวนี้เด็กแถวนี้ให้เด็กแถวนี้กินผมเห็นป้าขยันมากเลยอายุขนาดนี้แล้ว
ไม่ได้ ป้า โอ้ไม่เอาป้าพอใจแค่นี้ลูกป้าพอใจเอ๊ะเด็กแถว150
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่ผมฝากให้เด็กแถวนี้กินฝากเด็ก
เราเดินหนีสิเฮียแล้วมันจะ
บาท
ไปสวัสดีครับ
ไปรอทำห่าอะไรล่ะ มึงจะรอเพื่ออะไรล่ะถึง
ป้า
ไม่
หนีนี่
190
มา
ร้านแรกกูก็ไปครึ่งกระเพาะแล้วตอนนี้ <laughs> ป้าใจดี
ตลาดสุดยอดน่ารักมาก
ไม่บอกเพื่อนๆก่อนว่าใครจะมาหาป้าเนี่ยอยู่ไหนอยู่ข้างๆข้างขวาป่ะเขาเรียกอะไรเรียกไงอ่ะ
คุณป้าแป้นสี
มีชื่อซอยพี่ตรงเนี้ย
มันเทิดไทยเท่าไหร่วะ
คืออยู่ข้างๆตลาดอะนะ
ใช่
ตลาดเนี่ยตรงนี้เป็นใต้สะพาน
คือถ้าคุณมาเราแวะตลาดพลูคุณเดินมามันถึงกันหมดแป้นสี
แป๊บแป้นสีน่าจะ search เจอนะแป้น
ปั้นสี
คุณป้าแป้นสีนะครับ
ใจดีมากใจดีเกิน
น่ารักด้วย
เพื่อนๆนะใครก็มาอุดหนุนกันหน่อยนะรู้ป่ะ
รถแรกแจกแถมอ่ะ
แล้วแกอายุขนาดนี้นะมันทำงานโอ้โหขยันมาก
คือต้องบอกว่าบางร้านเนี่ยเขาก็ซื้อจากกุ้ยช่ายเนี่ยเขาจะซื้อจากโรงงานแต่นี่ทำเอง เป็น homemade
แล้วร้านต่อไปจะพาไปไหน
คือคุณมาตลาดพลูแล้วสิ่งที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือขนมเบื้องยวน
ครับ
ซึ่งก็หากินยากเพราะเราต้องไปหากินกันตาม
อ๋อ ขนมเบื้องยวนคืออะไรอ่ะ
ครับผมเบื้องยวนก็คือแป้งผสมกับไข่แล้วก็มีไส้เหมือนกับไส้ขนมเบื้องอ่ะ
อ๋อเนี่ย
ได้บุญทันตา
อ๋อได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ทานอาหารพี่
เดี๋ยวใครมาก็แจกอีก
ได้ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
นี่
โอเค
ได้แล้ว
นี่ของจริงนะคุณป้านะไม่มีหมกเม็ดนะของแท้อย่างนี้ไปขนมเบื้องยวนใช่ไหม
ไป ครับ
รีบเดินก่อนเดี๋ยวคุณป้ามา โอ้โหนี่พามาร้านไหนบอกร้านไม่ดังร้านนี้คนต่อคิวเต็มเลย
มันมีร้านเดียว
อ๋อคือ
ถ้าอันนี้เป็น
ง่ายๆว่าพลาดไม่ได้อย่างนี้เหรอ
คือมันเป็นจุดเช็คอินเลย
เช็คอินตลาดพลูเลย
ครับถ้าคุณมาตลาดพลูคุณต้องเช็คอินร้านนี้ก่อน
ถ้ามา มีชื่อร้านไหม
ไม่มีแต่นอกจากที่เขาขนมเบื้องนี่ไงสุอาภา
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
เต็มหน้าคุณเลยไม่มี
เมื่อก่อนไม่มีไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
แล้วเมื่อก่อนมีที่ไหนแล้ว
มีเมื่อก่อนก็มีนะ
เมื่อก่อนเมื่อไหร่ฮะเมื่อก่อนเมื่อไหร่ฮะ
ขนมเบื้อง
สุอาภาบอกเลยต้องกิน
จาก ขนมเบื้องยวนสุอาภานะเดี๋ยวคุยให้ฟังก่อนบางคนขนมเบื้องยวนคืออะไรนะก็คือเหมือนเขามีแป้งผสมไข่อะนะ
ใช่
เสร็จแล้วก็ไปราดให้มาทำเหมือนข้าวห่อไข่แล้วก็ใส่พวก
คือ
ของลงไป
มี เนี่ยคุณดูเลย
เสร็จแล้วก็พับแล้วไปทอดเมื่อกี้ถามคุณพี่เขานะเขาบอกว่าแป้งเนี่ยนะก็แยกเป็นแป้งเลย
คุณดู
แป้งผสมมาเสร็จแล้วก็ใส่ไข่เข้าไป
ไข่เข้าไป
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือใช้เตาถ่านนะเสร็จปุ๊บในวิธีการทำคุณมาดูนะสวยมากแล้วทำเร็วนะไม่ได้ทำช้านะ ไส้เป็นไส้กุ้งแห้งถั่วงอกนู่นนี่นั่นนะที่สำคัญคือใช้น้ำมันหมูคุณมาดูใกล้ๆน้ำมันหมูมันจะหอมนะแล้วก็แบบสุขภาพก็ไม่ได้แย่มากระหว่างรอนะครับเราไปเดินหาอะไรกินเย็นๆหน่อยนะเพราะว่าร้อนมากเลยนะไปไหมลุงพาไปไหน
น้ำเหรอ คุณจะกินน้ำเหรอ
ขอน้ำเปล่าก่อนได้มั้ง สวัสดีครับสวัสดีครับเฮีย
<coughs> ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านนะครับถ้ามาใครมาก็เห็นไอ้เหี้ย
เฮียร้านนี้ไม่ได้มีตำนานอะไรนะเฮียเฮียช่วยหน่อย
ไม่ใช่
บำรุงไตและสมองเอาให้ลุงผมหน่อยขอแปะก๊วยเย็นให้ลุงผมหน่อยครับ
มันต้อง
เย็นไม่มีไม่อย่างร้อยแต่อย่างร้อยกินดีกว่าพี่
ได้ไงเห็นไหม
อ๋อไม่มีเย็นเลยเหรอครับ
แม่ถ้าอย่างเย็นน่ะมันต้องไปแช่เย็นจะอร่อยแต่ถ้าว่า
อ๋อให้ซื้อกลับบ้านซื้อกลับบ้านได้ครับเอาแปะก๊วย2
อ๋อ
ถุงจ้ะ
<laughs>
เฮียกินด้วยนะ
ผมต้องมารุมตับแล้วคุณน่ะ
เฮียกินด้วยนะผมขอร้องเฮียอยากอยู่กับเฮียนาน
ถ้ามึงอย่าร้องอะไรสัตว์ยุ่งกู
อ๋อนี่คือรังนกแปะก๊วยนะเจ๊ดูดิหน้าเขาหมองคล้ำไหมเขาเหมือนคนโดนของใช่ไหมเจ๊ดูดิ เนี่ยลุงเขาอายุขนาดนี้เขายังไม่หมองคล้ำเลยลุง
โอ้ยอ้วน
<laughs> มาครับเดินมานะเหงื่อไหลใครย้อยนะ
ครับผม
อยากกินอะไรเย็นๆจริงๆแล้วก็ตลาดเก่าๆเนี่ยเขาจะมีแบบพวกน้ำชงของคนจีนนะแล้วมันมีสรรพคุณนะผมอ่ะชอบกินนี่มากเลยเหลี่ยงจุ้ยนะแต่ไม่มี ก็เลยกินจับเลี้ยงแทนดักแสนเนี่ยแก้ร้อนในแต่เฮียกินเก๊กฮวยอะ
ใช่
เก๊กฮวยครับอุ้ยบำรุงตับอุ้ยแหมเลือกดีจริงๆ
รู้ทาง ไม่เอาสักหน่อยเหรอ
<laughs> นี่นะเนี่ยเขาชงสดๆนะกินเก๊กฮวยทำไมอารมณ์เสียอยากจะกินอย่างอื่นนะสิ
แล้วเก๊กซิมอ่ะ
เก๊กซิมแปลว่าอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
อ่ะนี่จับเลี้ยงนะไอเฮียลองกินแล้วเป็นไง
หวานพอดีพอดี
เฮ้ยร้านนี้ดีไม่หวานไม่หวานเลยจับเลี้ยงไม่หวานเลยดีสมัยนี้เขาจะกินหวานน้อยกันลงนะไม่เห็นตอนเนี้ย
ไม่หวานมากหอมหอม
น่าจะได้แล้วป่ะกี่นาทีแล้ว
ไปขนมเบื้องใช่ไหม
เออหนมเบื้องดีกว่า
ไปขนมเบื้องไปนี่ไม่ตั้งใจมานะเดินผ่าน โคตรน่ากินเลยปลาหมึกดูชิ้นดิคุณดูปลาหมึกดินี่เทียบกับมือผมนะ นี่ แล้วไม้เท่าไหร่นะ70 บาทคุณ70 บาทไม่ไหวซื้อ เดี๋ยวให้มันกับแก้มเฮียแล้วหน่อยเท่าไหร่นะ
ไม่ต้อง
3 ไม้200เอาไป6เลย
โอ้โห มึงกินเองมึงก็พูด
ได้ ก็ชอบกินด้วยให้เฮียอ่ะเฮียจะไม่กินเลยหรือไงสุกปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ อ๋อก็ว่าทำไมมัน
มันดูมันฉ่ำๆ
ทำไมมันดูฉ่ำๆบวมๆเอาสุกเด้อเฮียผมท้องไส้ไม่ค่อยดีนะนี่เพิ่งไปหาหมอมาเนี่ย <laughs> ตรงนี้ก็อยู่ร้านนี้อยู่ตรงทางเข้าสายรถไฟใช่ไหมเฮีย
หมอ ถูกต้อง
อันนี้ไม่ตั้งใจแต่ดูท่าจะดูดีนะเดี๋ยวเราไปเอา
แวะไปเรื่อยถ้ากูพาไปเรื่อยเปิดเดี๋ยวมันก็แวะเดี๋ยวก็แวะเดี๋ยวก็แวะ
ไปคนหลังเบื้องแล้ว
เขาอยู่เราไม่ไหวแล้วเพื่อนๆขอโทษทีนะ ไปเดี๋ยวไปลุงแบบพากิน
เร็วๆมือสั่นแล้วมึงเนี่ย
เฮ้ยมาตลาดพลูได้ปลาหมึกย่างงงๆกันนะ
มายังไงอ่ะ
<laughs> งงเหมือนกันไป ได้เพียบเขายังไม่ลงกุยช่ายนะเดี๋ยวพี่พาไปจบร้านไหนนะ
จบ
เขาบอกว่าร้านลับสุดของตลาดพลูต้องเป็นร้านนี้บ้านริมน้ำเหรอ
ครับผมบรรยากาศดีด้วย
คุณมากินเหล้าบ่อยนั่นแหละไม่ใช่ร้านลับอะไรหรอกดูแล้วใช่ป่ะ มาครับวันนี้พี่จูนพามาร้านไหนเนี่ยบรรยากาศสุดยอดเลยนะ
บ้านริมน้ำครับ
บ้านริมน้ำคือเฮ้ยฟุตเฮ้ยแต่ว่ามัน location คุ้นๆนะแต่กล้องบอก location คุ้นๆนะ
แน่นอนฮะ
มันคือ location ของอะไรครับ
โฟคิง2
อ๋อโฟคิง2ผมว่าตอนแรกคิดไม่ออกนะแต่กล้องบอกคือร้านนี้มันพิเศษยังไงพี่มานั่งบ่อย
ใช่มานั่งบ่อยแล้วก็คือมันใกล้บ้านสองคือเราเป็นคนชอบ ริมน้ำ
มานั่งดื่มนั่งกินอะไรนะแล้วคนรู้เยอะไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
คุณอยากให้กินอะไรก่อน
เบื้องเลยดอกไม้
ขนมเบื้องนะขนมเบื้อง
เบื้อง
กรอบอยู่กรอบอยู่
กรอบอยู่นะ
กรอบอยู่กรอบอยู่ ผมกินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ผมจำไม่ได้อ่ะนี่ชิ้นนี้นะครับให้ผู้ใหญ่นะเพราะว่าชิ้นนี้ไม่มีไส้เลยนะครับผม
มึงรักกูอ่ะ
อันนี้ผมบอกก่อนนะว่าเพื่อนๆว่าผมขออนุญาตเจ้าของร้านแล้วนะครับ นะขออนุญาตเจ้าของร้านแล้วเดี๋ยวสั่งของเขากินด้วยนะขอยืมสถานที่เขาเฉยๆนะขนมเบื้องชื่ออะไรนะ
<laughs>
อร่อยจริง ดีจริง ยิ่งเจอไส้กุ้งนะมันหอมรสชาติมัน fulfill นะอร่อยว่ะ60 บาทนะเพื่อน
หากินยากนะ
ตอนนี้บอกก่อนว่าดัง แต่ว่าพลาดไม่ได้โอ้เฮียดูดิ
เด้งๆนะ
เด้งๆเลยเอาก่อนครับ ขอถ้าเรือมาต้องระบบน้ำนิดนึง หนูรวมหมึกหนึ่งชิ้นอย่างนี้นะหนาๆอย่างนี้นะจิ้มไปอย่างนี้
อืม
โคตรอร่อยเลย <laughs> ไอ้อร่อยสัตว์ปลาหมึกเด้งขึ้นแบบใจว่าหมึก MVP ว่ะ
เอ้าเหรอ
แต่ว่าในโซนของกับแกล้มนะเดี๋ยวเรามาดูอาหารร้านนี้กันนะร้านนี้เป็นร้านลับสุดท้ายที่พี่จูนจะพามาจบที่นี่
บรรยากาศดีจริงนะ
โอ้กินดื่มน่าจะสบายนะไปเรามาดูอาหารร้านนี้กันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมไป โอ้โหบรรยากาศนะ แล้วพระอาทิตย์ยังไม่ตกให้รู้ไปเลยว่าไม่ต้องรอ วันนี้นี่อ่ะไหนๆมาร้านนี้แล้วต้อง represent ให้เขาหน่อยมาถึงพี่จูนพูดแกงเลียงเลย
ครับบอกเลยว่าแกงเลียงร้านนี้เนี่ยเดี๋ยวให้เป้ชิมแล้วกันว่ามันเป็นยังไงมันสมควรกับเป็นแกงเลียงไหม
ชีวิตกูเกิดมานะกูเพิ่งเคยเห็นคนกินเหล้ากับแกงเลียง
ก็กู
คือแบบไม่เคยเห็นเลยอ่ะแกงเลียงจริงๆมันกินยาเขาเรียกยาที่มันขับร้อนขับลมพวกนี้นะถูกไหมเฮ้ยแต่ของเขาดีนะ ใส่กุ้งมาครับทองมา แล้วก็มีเห็ดมีบวบ
ต้องมีบวบนะ
ต้องมีบวบทำไมอ่ะ
จะถามยายกูไหม
<laughs> ตอบก็ตอบไม่ได้อ่ะลองชิมหน่อยแกงเลียง
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
กะปิ พริกไทยหอมกะปิเขาหอมอยากได้ข้าวสวยไข่เจียวอะไรเงี้ยไม่ได้อยากได้เหล้าอ่ะ <laughs> เฮ้ยนี่ปลาทอดของเขานะ ชื่อว่าอะไรนะไหมปลาทอดริมน้ำจริงๆก็คือปลาทอดแล้วก็โรยตะไคร้สมุนไพรนะ
ก็เขาอยู่ริมน้ำไง
อ๋อคือเขาทอดริมน้ำแค่นั้น
คือทอดริมน้ำ
ก็ทอดอยู่ริมน้ำมึงไม่น่ามาด้วยกันอ่ะกูดูแล้ว
<laughs> อ่ะลุงครับ
กูอีกแล้ว
อ้าวลุงต้องกินข้าวด้วยกินแต่เหล้าโอ้โห
อิ่มไหม อิ่มแล้วอ่ะ
มันไม่ได้ลุง เฮ้ยแต่ปลาเขาใหญ่มากดูจานดิคือเขาเรียกว่าอาหารเนี่ยก็คือแบบสมเหตุสมผลสมราคาแล้วพี่จูนอยู่แถวนี้มานานเนี่ยตลาดพลูเนี่ยนะ
ครับ
มันเปลี่ยนแปลงมาเยอะไหมพี่
เยอะมาก
เล่าให้ฟังหน่อยดิเมื่อก่อนมันเป็นยังไงตลาดเนี่ย
คือเมื่อก่อนเนี่ยคือมันไม่ได้มีคนเยอะแยะอะไรอย่างนี้แล้วตรงเนี้ยตลาดเนี่ยก็ไม่ได้บูมไม่ได้อะไรภาพจำของตลาดที่วันที่มีคนเยอะที่สุดก็คือช่วงตรุษจีน
คนจีนเป็นตลาดคนจีนเก่านี่เหรอ
ไม่มีสะพานอันนี้เมื่อก่อนมันจะไม่ได้ตัดที่เราเห็นเนี่ยมันไม่มีนะ
อ๋อที่เราบอกว่าตลาดใต้ทางด่วนนี้เมื่อก่อนไม่มี
ไม่ใต้สะพานไม่มีมันเป็นตลาดอย่างนี้แหละแล้วไม่มีสะพานนี่ตรุษจีนเนี่ยไม่จะมีเป็ดไก่อยู่ในเล้าอยู่ในอะไรรอเชือดเต็มไปหมดนั่นคือภาพจำคือเรานั่งรถไปโรงเรียนผ่านเราจะเห็นตลอดแล้วก็แบบพยายามปิดตาไม่อยากมอง
อ่า พี่มาเดินแต่เด็กๆอะเนาะ คล้ายๆโรงเชือดพวกนี้ แล้วอะไรที่มันแบบเป็นความทรงจำที่มันอร่อยมันหายไปมีไหมร้านเก่าแก่นู่นนี่นั่นมีไหม
คือร้านเก่าแก่มันยังอยู่
อยู่
เกือบทุกร้านเลย
อ๋อไม่มีอะไรหายไปเนาะ
ไม่มีอะไรหายไปคือมันเปลี่ยนไปเยอะตรงที่พี่ไม่ได้เน้นเรื่องอาหาร
อ่ะพี่ไม่ได้เหนือบรรยากาศเนาะ
บรรยากาศบางทีมีร้านขายปลาที่อาแปะนั่งอยู่ข้างหน้าร้านแล้วมึงเดินมาซื้อปลาอะไรสักอย่างเนี่ยบอกแปะนี่มันเลี้ยงง่ายไหมไอ้เลี้ยงง่ายเลยซื้อไปเถอะแม่งกินง่ายเลี้ยงง่ายนุ่งนี่นั่นเนี่ยอาหารแม่งอาหารแพงแม่งเมื่อก่อนมีอาหารแผ่นนะ
เลี้ยงอะไรครับปลา
เลี้ยงปลา
สวยงาม อ๋อมีร้านอย่างนั้น
ซื้อไปปั๊บ
ตาย ซีเลง
ซีเลงบอกง่ายง่ายเฮียอะไรแม่ง2 วันตายไอ้เฮีย
<laughs> อ่ะ
โดนหลอกมาเรื่อย
อันนี้มีหมูสับทอดนะคือผมอ่ะเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งเป็นคนชอบกินหมูสับทอดมาก คือมันไม่ค่อยทำกันนะร้านอาหารไม่ค่อยทำก็ทำให้คุณกินก่อนคือมันจะคิดถึงแม่แบบคิดถึงเด็กๆอ่ะ
ไม่แล้วทำไมมึงไม่กินอ่ะ เอาอย่างนี้
เราจะได้กินเมนูนี้บ่อยมากนะหมูสับทอดอ่ะ
หมูก้อน
มันเป็นเมนูที่บ้านอ่ะมันไม่ได้แบบขายตามร้านอาหารนะ ใช่เลยกระเทียมเยอะ
แต่บางพีพริกไทยหนักกว่านี้
แต่ที่บ้านเราอ่ะจะไม่ใส่แป้งมันจะเป็นดำๆเลยนะถ้าเกิดกินที่บ้านอ่ะเปียกๆหน่อยฉ่ำๆบางถ้าเกิดอะไรผักในเหลือวุ้นเส้นเหลือข้าวโพดเหลือโดนเขาใส่เข้าไปแล้ววิธีมา ตอนนี้วิธีมาตลาดพลูมาได้กี่แบบ
มาได้
ขับรถนี่ชัวร์ละหนึ่งอ่ะ
ได้แน่นอน
อ่านทีนี้พี่ลองบอกว่ามาได้ยังไงอีก
อย่างที่สองเนี่ยมารถไฟฟ้า BTS
เคยเห็นที่ลงอยู่ไม่ไกลแต่ลงต้องต่อมอไซค์นะ
ลง มอเตอร์ไซค์20 บาท
ลง BTS ตลาดพลูลงมาได้20 บาทแล้วสาธารณะมีอะไรอีกไหมเรือมาได้ไหม
เรือมาไม่ได้แล้ว
เรือมาไม่ได้แล้ว
เรือมาไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วก็เป็นรถเมล์อะไรก็ว่าไป
รถเมล์ก็ว่ากันไปมีสาย43มีสาย111 ที่ยังเห็นอยู่นะ
วันนี้ก็เต็มอิ่มเนาะสำหรับร้านไม่ดังตลาดพลูนะครับบายลุงขี้เมาที่พาเรามาเดินวันนี้นะซึ่งเขาก็รีบเดินมากเพราะเขาจะมาจบร้านนี้ให้ได้ <laughs> เฮ้ยจะได้จะกลับแล้วปกติร้านปกติเขาจะมีกบทอดกระเทียมใช่ไหม
มือสั่นเลย
ที่นี่ครับกับแก้มของแท้หนังกบทอดอ่ะคุณลองชิม สักชิ้นหนึ่งชิ้นเล็กๆเผื่อรอบหน้าคุณติดใจคุณมาไงเฮ้ยแต่ผมว่าไม่โคตรกับแก้มอ่ะ หนังกบทอดอ่ะ ดี ปกติเรากินกบทอดเลยชอบกินหนังนะอร่อยดีหวานๆเลยหมดเลยไหม
ไป
โหทั้งหมดนี่มึงซีเลงเลยนะทีนี้มึง
อ่ะ
ไป
อ่ะ
ไป
อย่าแผ่ว
อย่าแผ่ว สดชื่นสดชื่น สดชื่นจริงๆโอเคครับเราก็มาลุ้นกันนะว่าเขาจะอยู่ได้อีก
กี่ปี
กี่นาทีเขาเดี๋ยวเมาหลับไง
อ่าครับครับครับ
โอเคครับยังไงก็เพื่อนๆถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้นะพาลุยนู่นนี่นั่นของเก่าๆตลาดเก่าๆนะคอมเมนต์ได้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะหาเจ้าถิ่นอย่างเงี้ยเดินเพราะว่าเราเดินไม่ถูกหรอกเราเด็กรุ่นใหม่นะก็ต้องพาหาคนแก่ๆ
อยากให้ไปไหน ขี้เมาคนต่อไป
ที่เอาไปพาเดินนะแล้วเดี๋ยวก็มาจบร้านดีๆเหมือนเดิมนะอ่ะพี่จูนฝากหน่อย
ฝากอะไร
ติดตามพี่จูนได้ทางไหนบ้าง
อ๋อตามได้ทาง Easy June ครับทั้งเพจ Facebook และช่องสีแดง
Easy June นะ ครับผม
Easy June นะครับ
ก็เขาทำเพจทำอะไรเหมือนกันเนาะ
ครับ
เด็กดูได้ใช่ไหมเด็กดูได้ไหม
ก็ ได้
เด็กดูได้ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เยอะๆนะครับผมหลังๆไม่ฝากไอสัตว์ก็ไม่มีคนนำเลย <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ
ไอ้เหี้ยไม่พูดไม่ทำ